QFS คืออะไรระบบการเงินควอนตัม Quantum Financial System ระบบการเงินควอนตัม QFS ได้รับการออกแบบและเตรียมพร้อมที่จะเปลี่ยนบัญชีธนาคารทั้งหมดโดยไม่คำนึงถึงสกุลเงิน fiat ที่คุณถือไว้เป็นสกุลเงินท้องถิ่นที่สอดคล้องกับสินทรัพย์ทั่วโลกในการเริ่มต้นการแปลงนี้ QFS จะตรวจสอบสถานะของบัญชีธนาคารของสกุลเงิน fiat ของต้นกำเนิดเพื่อให้แน่ใจว่ายังคงถูกต้อง ใช้งานได้และใช้งานได้ระหว่างกระบวนการแลกเปลี่ยนเมื่อยืนยันความเป็นไปได้ของบัญชีธนาคารท้องถิ่นผ่านการตรวจสอบที่ประสบความสำเร็จ การถือครองสกุลเงิน fiat จะเปลี่ยนเป็นสกุลเงินท้องถิ่นที่ได้รับการรักษาความปลอดภัยในอัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่งได้อย่างราบรื่นหมายเหตุ ทุกธนาคารทั่วโลก ต้องเข้าระบบ QFS ทุกธนาคาร บัตรเครดิต เดบิตทุกใบต้องอยู่ในระบบควอนตัม QFS ความปลอดภัยและการตรวจสอบ วิธีการปกป้องบัญชี QFS ของคุณรายได้พื้นฐานสากลการรวมบัญชีการเข้ารหัสควอนตัมไบโอเมตริกข้อกำหนดด้านอายุและการยืนยันตัวตนสำรวจข้อมูลล่าสุดจากแผนกข่าว QFS เกี่ยวกับวิธีการปกป้องบัญชี Quantum Financial System ของคุณเรียนรู้เกี่ยวกับ Universal Basic Income การรวมบัญชี การเข้ารหัสควอนตัมไบโอเมตริก ข้อกำหนดของวัยเยาว์และการยืนยันตัวตน ติดตามข้อมูลเกี่ยวกับ QFS มั่นใจได้ว่าความปลอดภัยทางการเงินและความเป็นอิสระของคุณอย่างไรระบบการเงินควอนตัม QFS การปฏิวัติการเงินส่วนบุคคลในโลกที่ระบบการเงินกำลังพัฒนา QFS เกิดขึ้นเป็นโซลูชันนวัตกรรมใหม่ซึ่งกำหนดวิธีที่ผู้คนมีปฏิสัมพันธ์กับการเงินของพวกเขาใหม่ ออกแบบมาเพื่อมอบความปลอดภัยการเข้าถึงและความเสมอภาคที่ไม่มีใครเทียบ QFS ทำให้มั่นใจได้ว่าทุกคนสามารถเข้าถึงเงินที่สมควรได้รับ เมื่อเราเจาะลึกถึง QFS สิ่งสำคัญที่จะทำความเข้าใจแนวทางการควบคุมการใช้เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดบัญชี QFS Autonomy Financial Autonomy แต่ละบัญชี QFS ถูกเชื่อมโยงเฉพาะกับคนเดียวซึ่งแตกต่างจากระบบธนาคารแบบดั้งเดิม การแบ่งแยกนี้ปกป้องเงินของคุณจากการถอนเงินโดยไม่ได้รับอนุญาตและส่งเสริมความรับผิดชอบส่วนตัว QFS ช่วยให้คุณสามารถควบคุมการใช้จ่ายทางการเงินของคุณได้ เพื่อให้มั่นใจได้ว่าเงินของคุณได้รับการคุ้มครองจากการทุจริตที่อาจเกิดขึ้นบัญชีเยาวชน การรักษาความปลอดภัยยุคถัดไปซึ่งแตกต่างจากระบบดั้งเดิม QFS จำกัดการเข้าถึงบัญชีเยาวชนของพ่อแม่เพื่อปกป้องอนาคตทางการเงินของคนรุ่นใหม่ เฉพาะภายใต้สถานการณ์ที่เฉพาะเจาะจงและกำหนดไว้ล่วงหน้าเท่านั้นที่สามารถเข้าถึงเงินเหล่านี้ได้ ซึ่งทำให้มั่นใจได้ว่าเจ้าของบัญชีที่ถูกต้องตามกฎหมายจะใช้เงินนั้นอย่างรับผิดชอบเมื่อพวกเขาถึงวัยชราข้อกำหนดเกี่ยวกับอายุ การเสริมพลังสำหรับผู้ใหญ่ที่เยาว์ QFS สามารถเข้าถึงได้สำหรับผู้ที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปซึ่งแตกต่างจากระบบหลาย ๆ ที่กำหนดข้อจำกัดด้านอายุที่เข้มงว นโยบายนี้สะท้อนให้เห็นถึงความมุ่งมั่นของ QFS ในการเสริมสร้างผู้เยาว์ในการสร้างความรู้ในการบริหารเงินและสร้างความมั่นคงทางการเงินตั้งแต่ยังอายุน้อยการค้นพบบัญชี QFS ของคุณผ่านระบบการกระจายตัวฉุกเฉิน ผู้คนจะได้รับการแจ้งเกี่ยวกับบัญชี QFS ของพวกเขาซึ่งสะสมดอกเบี้ยอย่างเงียบๆตั้งแต่เกิดการเปิดเผยนี้จะเปลี่ยนชีวิตเสนอความมั่งคั่งใหม่เพื่อปลดหนี้ ลงทุนในโอกาสใหม่ๆ หรือรักษาความปลอดภัยในอนาคตที่แสนสบายการโอนเงินโดยไม่ยุ่งยาก หนึ่งในคุณสมบัติที่คาดไว้มากที่สุดของ QFS คือความสามารถในการโอนเงินโดยไม่ยุ่งยากจากบัญชีธนาคารปัจจุบันของคุณ เมื่อคุณเข้าถึงบัญชี QFS ของคุณระบบจะเริ่มการโอนเงินโดยอัตโนมัติทำให้การเปลี่ยนแปลงง่ายขึ้นและมั่นใจได้ว่ามีเสถียรภาพทางการเงินของคุณการเพิ่มพลัง QFS คนไร้บ้านได้รับการออกแบบมาเพื่อตอบสนองแม้กระทั่งคนที่เปราะบางที่สุด รวมถึงคนไร้บ้านด้วยด้วยที่อยู่ชั่วคราวสำหรับการเข้าถึงบัญชี QFS เสนอการรวมทางการเงินและเส้นทางในการสร้างชีวิตของพวกเขาใหม่ ระบบ QFS ทำลายวงจรของความยากจนการรักษาความปลอดภัยและการตรวจสอบ QFS ใช้การเข้ารหัสควอนตัมขั้นสูงเพื่อปกป้องบัญชีของคุณโดยไม่ต้องใช้ข้อมูลไบโอเมตริกที่รุกราน ในกรณีที่มีบัตร QFS หายการยืนยันตัวตนทำให้มั่นใจได้ว่ามีเพียงเจ้าของที่ถูกต้องเท่านั้นที่สามารถเข้าถึงได้อีกครั้ง เพื่อความอุ่นใจและปกป้องทรัพย์สินยอดคงเหลือในบัญชีตามอายุ QFS จะคำนวณจากอายุผู้เยาว์อายุ สิบแปด ปีคาดว่าจะมีอย่างน้อย สามล้านหนึ่งแสนเก้าพันแปดสิบหก ดอลลาร์ และผู้ที่มีอายุ หกสิบห้า ปีคาดว่าจะมีอย่างน้อย สิบเอ็ดล้านสองแสนสองหมื่นเจ็ดพันสองร้อยห้าสิบห้า ดอลลาร์ ระบบนี้รับรองความปลอดภัยทางการเงินสำหรับทุกคน ด้วยการให้ผู้คนในทุกช่วงชีวิตมีทรัพยากรที่สำคัญ อยู่อย่างสะดวกสบายและเจริญรุ่งเรืองบรรทัดล่าง ยุคใหม่ขององค์การเสริมอำนาจทางการเงิน ระบบการเงินควอนตัมแสดงถึงวิสัยทัศน์ที่กล้าหาญสำหรับอนาคตของการเงินส่วนบุคคล ด้วยการเน้นย้ำบัญชีของแต่ละบุคคล ส่งเสริมความรับผิดชอบทางการเงิน และสร้างความมั่นใจในความปลอดภัย ระบบการเงินควอนตัมนำเสนอเส้นทางปฏิวัติสู่โลกที่ยุติธรรมและเสมอภาคมากขึ้นซึ่งทุกคนมีโอกาสที่จะเจริญเติบโต วันนี้อนาคตการเงินมาถึงแล้วมันก็คือควอนตัม QFS QFS จัดขึ้นอย่างไร ข้อมูลบางส่วน QFS ซึ่งเปิดตัวสู่อวกาศเมื่อปีที่แล้วได้รับการทดสอบและพิสูจน์แล้ว ตอนนี้พร้อมเปิดตัวทั่วโลกแล้ว พอร์ทัลหลักสี่แห่งจะเชื่อมโยงโลก พอร์ทัลสหรัฐอเมริกา เชื่อมต่อกับแคนาดาอเมริกาและอเมริกาใต้ทั้งหมด ยู เอส Note ยู เอส เอ็น จะทำหน้าที่เป็นประตูหลักสำหรับประเทศเหล่านี้ พอร์ทัลยุโรป เชื่อมต่อสเปน โปรตุเกส อิตาลี ฝรั่งเศส เยอรมนี และประเทศในยุโรปอื่น ๆ รวมถึงสแกนดิเนเวีย พอร์ทัลสหราชอาณาจักรครอบคลุมอังกฤษ สกอตแลนด์ ไอร์แลนด์ และเวลส์ซึ่งเชื่อมโยงกับสเตอร์ลิงโทเค็น พอร์ทัลเอเชีย แอฟริกา ออสเตรเลีย เชื่อมต่ออินเดีย ปากีสถาน แอฟริกา นิวซีแลนด์ ออสเตรเลีย และส่วนที่เหลือของเอเชียแต่ละภูมิภาคจะมีสกุลเงินท้องถิ่นของตนเองที่ได้รับการสนับสนุนจากทองคำสำรอง และทองคำสำรองแต่ละแห่งจะได้รับการตรวจสอบด้วยวิศวกรรมนาโนเพื่อป้องกันการทุจริต ความสามารถของ Deep State ในการจัดการสินทรัพย์จะถูกปิดกั้น ทำไมคุณถึงคิดว่าพวกเขากำลังปราบปรามทองคำและเงิน เพราะพวกเขากลัวว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อไป ขณะนี้เงินดอลลาร์สหรัฐและยูโรไร้ค่า ถูกสร้างขึ้นเพื่อป้องกันความวุ่นวาย แต่การล่มสลายกำลังใกล้เข้ามาและการเปลี่ยนแปลงกำลังเกิดขึ้นแล้ว กลุ่มประเทศ บี อาร์ ไอ ซี เอส บราซิล รัสเซีย อินเดีย จีน แอฟริกาใต้ เปิดใช้งาน portal เมื่อสองวันก่อน สภาวะอันล้ำลึกกำลังสูญเสียการควบคุม และความจริงกำลังจะปรากฏอนาคตเป็นของผู้ที่ตื่นตัวถึงเวลาแล้วที่ผู้รักชาติทุกคนจะต้องรวมตัวกัน มีศรัทธาในแผนงานและเตรียมพร้อมสำหรับสิ่งที่จะเกิดขึ้น พายุกำลังมาเยือนเราและเราพร้อมแล้ว จากวิธีการอธิบายระบบ QFS เรามีวิสัยทัศน์เกี่ยวกับประสิทธิภาพองค์กรขั้นสูงมาก หากเราคำนึงถึงความเป็นอิสระทางการเงินที่ยิ่งใหญ่ผ่านการเข้าถึงบัญชีของเราโดยตรงด้วย Q-Phone และ Q Computer ใหม่เราจะเห็นการก้าวกระโดดครั้งใหญ่อย่างชัดเจนไปสู่การใช้การเงินของเราในระดับ First Class ความชัดเจนและอิสรภาพทางการเงินเป็นกุญแจสู่ความสำเร็จของระบบการเงินที่เกิดใหม่ภายใต้เกซาร่าแล้วเราพร้อมหรือยัง กำลังรอช็อตเปิดอยู่อัศวินแห่งพายุการโอนความมั่งคั่งครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ ประชากรโลกเกือบ แปดพัน ล้านคนกำลังเปลี่ยนไปใช้ระบบการเงินควอนตัม ซึ่งรวมถึงรายชื่อธนาคารทั้งหมดที่รวมเข้ากับ QFS และบทบาทของ อาร์ ที จี เอส โลกกำลังอยู่บนขอบขององค์การปฏิวัติทางการเงินที่ไม่เคยมีมาก่อน และหน่วยงานธนาคารกำลังสั่นสะเทือนระบบการเงินควอนตัม QFS อยู่ที่นี่แอร์ละมันกำลังเปลี่ยนแปลงทุกอย่าง เตรียมตัวไว้การปฏิวัติได้เริ่มต้นขึ้นแล้วบนพรมอันยิ่งใหญ่ของกาลเวลา มนุษยชาติสัมผัสกับการเปลี่ยนแปลงแผ่นดินไหวเป็นครั้งคราว การปฏิวัติที่ลึกซึ้งจนโลกจะไม่เหมือนเดิม พวกเรากำลังยืนอยู่บนขอบเขตของช่วงเวลาดังกล่าว Quantum Financial System QFS ไม่ใช่แค่buzzword ใหม่แต่เป็นรุ่งอรุณของยุคใหม่ธนาคารใหญ่รู้ว่าวันนี้จะมาถึง แต่พยายามที่จะซ่อนมันจากเราพวกเขาไม่มีทางเดินอีกแล้ว